ที่นี่ไทยแลนด์ ดูซากุระอีสานค่ะ ดูดอกดู เกสรเขาค่ะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ค่ะมีดอกบานดอกตูมให้เราได้รับชมได้ดูด้วยกัน สวยงามค่ะเพื่อน ว้าวฝั่งนู้นขาวจากภาคอะไรคือขาวจากภาค คือขาวเต็มต้นเลยค่ะจากภาคแปลว่า ขาวมากเลยแบบว่ามองไปแล้วมัน มองดูแล้วมันเต็มต้นนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนู้นค่ะ รอไปนะคะมืออาจจะไม่นิ่งหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะขาวจากภาคเลยนะคะเพื่อนๆว้าว ขาวเต็มต้นเลยอ่ะ ค่ะนั่นคือกำลังทอดยอดนะคะ นั่นคือต้นอะไรไม่รู้ค่ะ กิ่งก้านสาขาเขาก็สวยเนาะ แล้วก็มาดูซากุระอีสานค่ะ เต็มต้นเลยค่ะต้นนี้เนาะ นะปรับระดับขากล้องก่อนนะคะแป๊บนึง ว้าวโซนนี้สวยอ่ะ ดูสิ เพื่อนสวยเป็นช่อยาวๆ ขึ้นไปข้างบนนั่นน่ะ เลยนะคะผึ้งกำลังดอมดมค่ะ เสียงผึ้งเสียงแมลงอะค่ะ สวยงาม ซากุระอีสาน ก็จะเป็นทิวไป ยาวไปนะคะ ต้นซากุระอีสานก็เยอะเหมือนกันนะคะ ต้นอ่อนเขาก็มีนะ โอ้ยอดเขา ยอดสามารถทานได้นะคะยอดดอกซากุระอีสานเนาะ หรือทางอีสานเราก็เรียกว่าต้นผักติ้วยอดผักติ้วดอกผักติ้วนะคะเป็นดอกก็จะเป็นดอกผักติ้ว ค่ะดอกก็มีสีขาวนะคะ แล้วก็ขอบ กลีบเลี้ยงข้างนอกก็จะเป็นสีแดง ยอดให้รสชาติเปรี้ยว เปรี้ยว อมฝาดนิดๆค่ะ กินกับ ลาบกับก้อยก็ได้นะคะยอดผักติ้ว เอาไปกินกับก้อยกุ้งก็ได้กินกับก้อยหอยหรือเอาไปต้มยำหรือเอาไปซุปก็ได้ค่ะ เป็นผักเป็น เป็นผักที่อยู่ตามป่าแต่เราสามารถเอาไปเพาะ ปลูกเอาต้นเขาไปปลูกที่บ้านได้ค่ะ จะได้ไม่ต้องมาเก็บ เอาในป่าเนาะเวลาที่จะเอาไปปรุงอาหาร เอาไปเป็นวัตถุดิบเนาะ เป็นยอดผักชนิดหนึ่งค่ะ ว้าว มือเริ่มสั่นแล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะว่าเริ่ม แดดแก่แล้วค่ะ เริ่มสายแล้วเนาะ ซากุระอีสานค่ะ สวยงามค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะซาร่าก็อยู่นี่นะคะเพื่อนๆเอ๋ย นี่ค่ะก็ทางช่อง ออนซอนดอกซากุระอีสานนะคะ พาเพื่อนๆมาชมนกชมไม้อยู่แถวนี้ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการกดไลค์ Subscribe ขอบคุณที่เพื่อนๆไม่เลื่อนผ่านแวะเข้ามาทักทายกันก่อนเนาะ ขอบคุณมิตรภาพ Friendship มิตรภาพชาวโซเชียลมีเดีย มิตรภาพยูทูบเบอร์ ขอบคุณทุกการ Subscribe กดไลค์กดใจ ขอบคุณมิตรภาพ ยินดีต้อนรับ Welcome Live Room Chanisara channel ยินดีต้อนรับตลอดเวลาค่ะ เพื่อนๆเข้ามาส่งกำลังใจให้ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดีที่ทำให้เราได้พบเจอกัน ขอบคุณมิตรภาพ ยินดีมากมายเลย Thank you so much ซากุระอีสานนะคะอยู่ โซนนี้ Chanisara ก็จะขอปิดบ้านก่อนเด้อ เดี๋ยวเราค่อยพบกันใหม่ค่ะ ใน ไลฟ์ถัดไป See you again. See you soon.